สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินฉายามนเสียงลูกแม่ค้าปาท่องโก๋กันไหมคะ ฟังแล้วมันให้ความรู้สึกอบอุ่นๆ ติดดินดินเนอะชวนสงสัยเลยว่าใครกันนะ เจ้าของเสียงนี้
ครับ เป็นฉายาที่แบบว่าฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินลูกทุ่งท่านหนึ่งค่ะ คุณออนอรดี หรือชื่อจริงคือคุณอรดีบุญสุวรรณเจ้าของฉายานี้นี่เอง
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากประวัติแล้วก็ผลงานเด่นๆของเธอนะคะ รวมถึงเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจมากๆ หลังจากช่วงที่เธอเคยดังมาก
ครับ เราจะมาดูกันว่าเส้นทางอาชีพเป็นยังไง มีอะไรเด่นๆบ้าง
ๆ โดยเฉพาะเพลงดังในอดีตเพลงหนึ่งที่แบบอยู่ๆก็กลับมาฮิตในยุคนี้ได้ยังไง แล้วก็ชีวิตปัจจุบันของเธอด้วยค่ะในบทบาทใหม่เลย
ครับ น่าสนใจมากครับ
เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ คุณอรดีบุญสุวรรณชื่อเล่นคุณยุ้ย
ครับ
เกิดวันที่ 20 มกราคม 2531 เป็นคนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ
อ๋อ คนสระบุรีนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนจุดเด่นที่ทำให้คนจำได้ก็คือฉายานี่แหละค่ะ มนเสียงลูกแม่ขาป่าท่องโก
ครับ ฉายานี้ผมว่ามันสะท้อนอะไรเยอะเลยนะ
ยังไงคะ
คือคำว่าลูกแม่ค้าปาท่องโก๋เนี่ยมันแบบว่ามันทำให้คนฟังรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่าย รู้สึกถึงความธรรมดา ความขยัน สู้ชีวิต
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นภาพลักษณ์ที่เข้าถึงง่าย
ใช่ครับ มันดูจริงใจไม่ปรุงแต่งมาก แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลงของเธอสื่อสารกับคนฟังได้ดีด้วยนะ คือมันบอกที่มาบอกรากเหง้าไกล
อืการตีความแบบนี้น่าสนใจค่ะ มันมีมิติทางสังคมซ่อนอยู่จริง ๆ ด้วย ทีนี้เราลองย้อนไปดูเส้นทางสายดนตรีของเธอกันบ้างดีกว่าค่ะ
ๆ ครับผม
จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้องย้อนไปปี 2542 เลยนะคะ ตอนนั้นเธอยังเด็กอยู่เลย
โอ้โห นานมากครับ
ใช่ค่ะ ใช้ชื่อในวงการว่า ขวัญใจสายน้ำผึ้ง มีอัลบั้มแรกชื่อ ขวัญใจวอนแฟน
ครับ ชื่อขวัญใจสายน้ำผึ้งนี่ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ
หลังจากนั้นก็มีผลงานมาเรื่อยๆ ค่ะ ปี 47 ก็มีอัลบั้มสาวเมืองนนท์
อืม ครับ
แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ชื่อออนอรดีเป็นที่รู้จักเลยคือปี 2548 ค่ะ กับอัลบั้มสาวบางกรวย
อัลบั้มนี้เลยใช่ไหมครับ สาวบางกรวยนี่ดังมากจริง ๆ เพลงชื่อเดียวกับอัลบั้มเนี่ย
ดังมากขนาดไหนคะในตอนนั้น
โอ้โห เปิดวิทยุคลื่นลูกทุ่งนี่ต้องได้ยินครับ ตามงานวัดงานบุญต่างๆ ก็ต้องมี เป็นเพลงสนุกๆ เนื้อหาร้องตามง่าย พูดถึงสาวบางกรวย
ค่ะ
มันเลยแบบโดนใจคนฟังเยอะมากเลยยุคนั้น
จริงค่ะ แล้วที่น่าทึ่งคือเพลงนี้ไม่ได้ดังแค่ตอนนั้นนะคะ
ครับ
อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก ทุกวันนี้สาวบางกรวยเหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งเลยค่ะ ในโลกออนไลน์
ใช่ๆ ผมก็เห็นเหมือนกันใน TikTok นี้เยอะเลย
ค่ะ คนรุ่นใหม่เอาไปเต้นเอาไปทำคลิปกันเต็มเลย มันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ เพลง 10 กว่าปีแล้วทำไมกลับมาฮิตได้อีก
ครับ ปรากฏการณ์เพลงเก่ากลับมาฮิตนี่น่าสนใจนะ กรณีสาวบางกรวยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
ค่ะ มันมีปัจจัยอะไรบ้างคะ พอจะวิเคราะห์ได้ไหม
ผมว่ามันมีหลายอย่างผสมกันนะ อย่างแรกเลยคือตัวเพลงเอง มันมีเสน่ห์ทำนองติดหู เนื้อหาสนุกสนุก
อืม อันนี้จริงค่ะ ฟังแล้วมันสนุกจริง
ครับ อย่างที่สองคือพลังของโซเชียลมีเดีย พวก TikTok YouTube อะไรพวกเนี้ย มันทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงเพลงเก่าๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะ
ๆ ค่ะ พอมีคนเริ่มเอาไปใช้มันก็ไวรัล
ใช่ครับ พอมีคนเอาไปเต้นทำคอนเทนต์สนุกๆ มันก็เกิดเป็นกระแสแพร่ไปเร็วมาก เพลงก็เลยเหมือนถูกปลุกขึ้นมาใหม่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ nostalgia ด้วยนะ คนที่เคยฟังยุคนั้น พอได้ยินอีกครั้งก็รู้สึกดี คิดถึงวันเก่าๆ ก็แชร์ต่อๆกันไป
อืม เป็นการทำงานร่วมกันของหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ทั้งตัวเพลง เทคโนโลยี แล้วก็พฤติกรรมคน
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
หลังจากอัลบั้มสาวบางกรวย เธอก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังมีผลงานออกมาเรื่อย ๆ ช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นเลย
ครับ มีอัลบั้มไหนบ้างครับ
ก็มีอัลบั้มเรารักอ่างทอง ปี 49 เบอร์โทรเบอร์ห้องต้องมาขอปี 51 แล้วก็หนุ่มจันเงียบจัง ปี 55 ค่ะ
ครับผม
ซึ่งผลงานช่วงนั้นส่วนใหญ่อยู่กับค่ายนภพรซิลเวอร์โกลด์
อ๋อ ค่ายใหญ่เลยในยุคนั้นนภพรซิลเวอร์โกลนี่ถือว่าทรงอิทธิพลมากในวงการลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ การได้อยู่ค่ายนี้ก็เหมือนเป็นการการันตีความนิยมประมาณนึงเลย
ครับ แสดงว่าช่วงนั้น เธอก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แต่ชีวิตมันก็มีจุดเปลี่ยนเนาะโอเค ทีนี้มาถึงช่วงที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าหลังจากหมดสัญญากับค่ายแล้ว คุณออนอรดีหายไปไหน
ครับ นั่นสิครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก คือเส้นทางเธอแบบว่าหักมุมเลย
หักมุมยังไงครับ
เพราะเธอไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงต่อนะคะ แต่ว่าเลือกไปทำงานประจำเป็นพนักงานบัญชีค่ะ
โห จริงเหรอครับ พนักงานบัญชีเลย
ใช่ค่ะที่บริษัทเกี่ยวกับปุ๋ยแห่งหนึ่ง
โอ้โห อันนี้น่าทึ่งมากนะ จากนักร้องดังไปทำงานออฟฟิศสายบัญชีเลย
ค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบค่อนข้างสุดขั้วเหมือนกันนะคะ
ครับ การเปลี่ยนผ่านแบบนี้มันต้องใช้การปรับตัวสูงมากเลยนะ มันสะท้อนอะไรหลายอย่าง
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือความไม่แน่นอนของอาชีพศิลปิน ชื่อเสียงมันอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไป การมองหาอาชีพที่มั่นคงก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม อันนี้เข้าใจได้ค่ะ
ครับ อย่างที่สองคือมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของเธอ แล้วก็อาจจะมีทักษะอื่นติดตัว อย่างเรื่องบัญชี ซึ่งไม่ใช่ว่าศิลปินทุกคนจะเปลี่ยนสายงานไปทำได้ง่าย ๆ นะ
จริงค่ะ ต้องมีความรู้เฉพาะทางด้วย
ครับ การตัดสินใจนี้อาจจะมาจากเรื่องความมั่นคงทางการเงิน หรืออาจจะแค่อยากลองใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งก็ได้
เป็นการตัดสินใจที่พาเธอออกจากแสงสีไปเลยนะคะช่วงนั้นแต่ว่าการปรับตัวครั้งนั้นก็ไม่ใช่บทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวเธอนะคะ
ครับผม อ้าว มีอะไรต่ออีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันชีวิตของออนอรดีก็พลิกผันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ชีวิตคนเรามันมีหลายบทหลายตอนจริง
ตอนนี้เธอก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่แล้วค่ะ คือการเป็นผู้ประกอบการ
ๆ อ๋อ ผู้ประกอบการ
ทำธุรกิจอะไรครับ
เธอเปิดร้านคาเฟ่ค่ะ กลับไปเปิดที่บ้านเกิดจังหวัดสระบุรีเลย ชื่อร้าน Mons Tree Cafe สระบุรี
โห กลับไปเปิดที่บ้านเกิดเลย
ใช่ค่ะ ร้านอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีเลย บรรยากาศน่านั่งเลยนะคะ ใครผ่านไปแถวนั้นอาจจะเคยเห็นแล้วก็ได้
ครับ การกลับไปทำธุรกิจที่บ้านเกิดนี่น่าสนใจมากนะ
ค่ะ มันดูเหมือนเป็นการกลับสู่รากเหง้า
ครับ อาจจะสะท้อนความผูกพันกับท้องถิ่น อยากอยู่ใกล้ครอบครัว หรืออาจจะมองว่าเป็นการสร้างความมั่นคงในรูปแบบใหม่ที่บ้านตัวเอง
อืม
แล้วถ้าลองมองย้อนกลับไปที่ฉายามนเสียงลูกแม่ค้าปะท่องโกอีกทีนะ
ค่ะ
การเป็นลูกแม่ค้าเนี่ย มันอาจจะปลูกฝังความคิดแบบผู้ประกอบการมาตั้งแต่เด็กก็ได้นะ การเห็นพ่อแม่ค้าขาย การช่วยงาน มันอาจจะสร้างความคุ้นเคยกับการค้าขายการบริการ
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ เหมือนซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว
ครับ พอถึงจุดที่อยากสร้างอะไรด้วยตัวเอง การทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะเป็นทางที่เธอรู้สึกว่าเป็นธรรมชาตินะครับ จากลูกแม่ค้าสู่เจ้าของกิจการ มันดูมีสตอรี่ดีนะ
โห เป็นการเชื่อมโยงที่แบบเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนอาชีพไปมา แต่เป็นการเดินทางที่อาจมีรากฐานจากตัวตนเดิมของเธอ
ครับผม
สรุปแล้วเส้นทางชีวิตของคุณอรดีนี่น่าติดตามจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่เป็นนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายามนเสียงลูกแม่ค้าปาท่องโก๋
ครับ มีเพลงฮิตอย่างสาวบางกรวยที่ดังข้ามยุค
ใช่ค่ะ แล้วก็ผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านไปทำงานบัญชีที่แบบน้อยคนจะรู้
ครับ แล้วก็มาลงเอยที่การเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่บ้านเกิด
ค่ะ
แก่นสำคัญจากเรื่องนี้ผมว่ามีหลายอย่างนะ อย่างแรกคือความสามารถในการปรับตัวที่ไม่ธรรมดาเลย ชีวิตมันไม่ได้มีเส้นทางเดียว
ค่ะ การกล้าเปลี่ยนกล้าเริ่มใหม่นี่สำคัญมาก
ครับ อย่างที่สองคือพลังของเพลง เพลงสาวบางกรวยพิสูจน์เลยว่าเพลงดีๆ มันอยู่ข้ามเวลาได้จริง
จริงค่ะ กลับมาดังได้อีกในยุคดิจิทัล
ๆ ครับ แล้วสุดท้ายคือการกลับสู่รากเหง้าและการเป็นผู้ประกอบการ มันอาจจะสะท้อนคุณค่าที่เธอค้นพบ ซึ่งอาจไม่ใช่แสงสี แต่เป็นการสร้างความสุขความมั่นคงในแบบของตัวเอง
ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับความเป็นลูกแม่ค้าในตัวเธอนั่นเอง
ครับผม
เรื่องราวของคุณออนอรดีทำให้เราเห็นเลยนะคะว่า เบื้องหลังชื่อเสียง มันก็คือชีวิตจริงที่มีการตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลง การค้นหาความหมายอยู่ตลอดเวลา
ครับ ชีวิตคนเรามันซับซ้อนกว่าที่เห็นในสื่อเยอะครับ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ก็เลยอยากทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ ว่าเรื่องราวของคุณออนอรดีเนี่ย มันทำให้เรามองคำว่าความสำเร็จกว้างขึ้นไหมคะ
อืม น่าคิดครับ
ความสำเร็จอาจจะไม่ใช่แค่การดังในวงการ แต่อาจจะการได้ทำสิ่งที่รัก สร้างความมั่นคง หรือการได้กลับไปใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการที่บ้านเกิด
ครับ นิยามความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังมีเรื่องราวชีวิตบทที่ 2 หรือบทที่ 3 ของศิลปินคนอื่นๆ อีกไหมที่น่าสนใจ แต่เราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านั้นเลย ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ